ตำรวจเรียกตรวจสอบรถของผู้ต้องสงสัย พบสาวประเภทสองเป็นคนขับไม่ยอมลงจากรถ พร้อมกับล็อคประตูรถไม่ให้ตำรวจตรวจสอบก่อนจะนำโทรศัพท์ออกมาไลฟ์สดผ่าน
เอ็มไม่พูดกับเอ็มเลยอะกลัว
Facebook ตำรวจจึงเรียกรถสไลด์มายกรถ เพื่อไปตรวจสอบที่โรงพัก แต่เจ้าของรถคันดังกล่าวไม่ยอมลงจากรถ เพื่อให้ตำรวจตรวจสอบ รอจนแม่มาถึงจึงจะยอมลง ตำรวจตรวจสอบภายในรถพบบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งตัว อยู่ภายในรถของผู้ต้องสงสัย ตำรวจจึงนำตัวไปตรวจหาสารเสพติด พบว่ามีสารเสพติดในร่างกาย ก่อนจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย นำตัวส่งร้อยเวรดำเนินคดีต่อไป
รถหนูซึ่งหนูรู้จักกับชุดพี่นนท์ มีพี่นนท์ที่หนูรู้จักหนูก็กลัวใช่ไหมคะพอหนูกลัวเสร็จหนูก็เลยไลฟ์สดเขาบอกให้หนูลงหนูไม่ลง
อ่า อืม อืม
หนูรอหนูไลฟ์สดจนกว่าแม่หนูจะมานะคะ
อืม
แล้วทีเนี้ย หนูก็ไม่รู้ว่า จะโดนคดีอะไรถ้าจะโดนคดีอะไรก็อยากให้พี่เขาแจ้งหนูตรงนี้เลย
อืม
ตรงไลฟ์สดเนี่ยค่ะคนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คดีอะไรหนูโดนเรื่องอะไร
อืม
แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งเราว่า
นะคะ
ตรวจค้นเพื่ออะไร
ไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะ
เขาได้
บอกว่าตรวจค้นอะไรไหมไม่ได้บอกบอกแค่ทุบทุบทุบให้ลงรถแค่นั้น
แล้วตำรวจมีสิทธิ์อะไรมาทุบรถขนาด
เขาได้แจ้งไหมครับเขาได้แจ้งไหมครับว่า
ไม่ได้แจ้งค่ะ
ไม่มีใบอะไร
ไม่ได้แจ้งไม่ได้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งค่ะว่าจะขอตรวจรถทำอะไร
ทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งไหมครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แจ้งว่าเป็นตำรวจ
ครับ
พี่คนนี้เป็นคนแจ้ง
อ่าแล้วไงต่อ
บัตรได้ดูใช่ไหมอันนี้ตำรวจจริง
แค่นั้น เอาบัตรให้ดูแล้วก็ทุบรถ
อ่า
ไม่ได้ทุบรถเลย
ทุบค่ะนี่วิดีโอมีค่ะ
อ่า แล้วไงต่อเล่าเล่าก่อน
พอเสร็จปุ๊บบอกให้หนูลงหนูไม่ลงซึ่งหนูรู้จักกับพี่เขาหนูก็คุยกับพี่เขา ซึ่งว่าไม่อยากลงรถเพราะกลัวโดนตีกลัวโดนยัดยาแค่นั้นเองค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ตรวจค้นแล้วเจออะไรไหมครับ
ไม่ตรวจคนรถแล้วไม่เจออะไรทั้งสิ้นค่ะ
คือตัวเรายืนยันว่าไม่ได้มีความผิดอะไร
ใช่ค่ะ
มีการเสพไหมครับ
เข้ามาเนี่ยก็โทรเรียกลูกสาวโทรเรียกจ้ะจากเป็นลูกจ้ะก็อยู่พัทยามาตั้งนานแล้วก็บอกให้กลับยายบอกให้กลับไปอยู่บ้านให้ไปขายของขายอะไรฉันก็ทำมาหากินตลอดเพราะฉันทำสิ่งผิดกฎหมายมันไม่รวยเข้าใจยังฉันเลยเลิกทุกสิ่งทุกอย่าง
โทรบอก อืม อืม
โดยที่กลับมาทำงานสุจริตนะ
อ๋อเคย
แล้วเราเคยฉันเคย
เคย
เคยฉันเคย
เคยเคยถูกจับ
ฉันเคยโดนจับ สิ่งผิดกฎหมายฉันเลิกหมดฉันมาตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพราะทำไปมันก็ไม่รวยฉันเลยเลิกทำมาทำงานสุจริตสบายใจ
อืม แล้ว แล้ว แล้วสาเหตุที่ไม่ลงเพราะอะไร
ฮะ
สาเหตุที่ไม่ลง
ที่ไม่ลงเพราะเขารอฉันอยู่เขากลัวตำรวจยัดยา
อ๋อ อืม
เข้าใจยังกูมึงไม่มีเดี๋ยวกูมีให้เพราะฉันเคยโดนไง
อืม
ตำรวจหากินนะนะมาถึงจะมายัดให้ฉันฉันบอกมึงกล้ายัดกูนะ เดี๋ยวกูเรียกประชาชนมาดูให้หมดมันไม่กล้ายัดมันบอกมีหมายหมายอะไรของมึงเพราะกูอยากรู้นะมึงมีหมายอะไรหมายก็ไม่มีมีแต่ตัวมา
อืม นาน นานยัง
โอ้ฉันนานแล้วแต่สมัยเขาเล็กๆอ่ะ
อืม
ฉันเลิกมาตลอดเลยฉันไม่กลับแล้วฉันสาบานต่อหน้า ต้นต่อหน้าในคุกต่อหน้าพ่อพิษณุถ้าฉันผักผิดกฎหมายอีกขอให้ฉันมีอันเป็นไป
อืม
ฉันไม่เคยจับเลยฉันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินงานสุจริต
อืม
มันไม่ต้องอยู่แบบระแวงระวังไง